สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ วันนี้ผมจะ มาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องธรณีประตู ซึ่งผมได้อธิบายมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านถามเข้ามานะครับว่า ถ้าหากว่ามีธรณีประตู กั้นอยู่ระหว่าง ห้องครัวกับโซนภายในบ้าน จะส่งผลให้การเงินที่ไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้านสะดุดหรือไม่นะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ ท่านที่ได้ศึกษาในศาสตร์ฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องธรณีประตู ที่มีข้อกำหนดว่าบริเวณชั้นหนึ่งของบ้านท่าน ให้มีธรณีประตูได้เพียงสองตำแหน่งเท่านั้น คือธรณีประตูหน้าบ้านและธรณีประตูหลังบ้านนะครับ แต่มีหลาย ๆ ท่านที่ได้ทำประตูกั้นระหว่างโซนห้องครัวกับโซนภายในบ้าน เพราะเวลาทำกับข้าวหรือทำอาหาร ท่านอาจจะปิดประตูนี้ไว้เพื่อป้องกันกลิ่นอาหารเข้าสู่ภายในตัวบ้านนะครับ หรือบางท่านอาจจะทำธรณีประตูแบ่งโซนระหว่างบริเวณห้องครัวกับโซนภายในบ้าน เพื่อป้องกันเวลาท่านทำความสะอาดครัว หรืออาจจะมีน้ำเอ่อล้นบริเวณหลังบ้าน แล้วจะไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้าน ท่านจึงได้ทำธรณีประตูขึ้นมากั้นเพื่อแยกโซนระหว่างห้องครัวกับโซนภายในบ้านนะครับ และเมื่อท่านได้ไปศึกษาข้อมูลจากสื่อต่างๆ ที่มีข้อกำหนดว่าในบริเวณบ้านชั้นหนึ่ง ห้ามมีธรณีประตูเกินสองตำแหน่ง การที่ท่านทำธรณีประตูแบ่งโซนระหว่างโซนห้องครัวหลังบ้านกับโซนภายในบ้าน หรืออาจจะทำประตูกั้นระหว่างโซนห้องครัวหลังบ้านและโซนภายในบ้าน ท่านก็อาจจะเกิดความวิตกกังวลว่า ธรณีประตูที่แบ่งโซนระหว่างห้องครัวหลังบ้านกับโซนภายในบ้านจะทำให้การเงินไหลเข้ามาสะดุดนะครับ ขอให้ท่านจำไว้นะครับว่า พลังงานคืออากาศหรือลมที่ไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้านนะครับ ไม่ใช่ไหลมาตามพื้นบ้านอย่างที่ท่านเข้าใจ ถ้าท่านจำเป็นจะต้องทำธรณีประตูกั้นระหว่างโซนห้องครัวหลังบ้านกับโซนภายในบ้าน ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆต่อหลักฮวงจุ้ยนะครับ เพราะว่าพลังงานฮวงจุ้ย ไม่ได้ไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้านและเลียดมาตามพื้นเหมือนดั่งสายน้ำนะครับ จะไหลเข้ามาตามลมหรืออากาศ ซึ่งมีทั้งประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมผัสที่พัดพาเข้าสู่ภายในตัวบ้านของท่านนะครับ ดังนั้นท่านที่มีธรณีประตูกั้นระหว่างโซนห้องครัวหลังบ้านกับโซนภายในบ้าน ก็ไม่จำเป็นจะต้องรื้อธรณีประตูบริเวณนี้ออกไปนะครับ เพราะไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆต่อหลักฮวงจุ้ย แต่ถ้าหากรื้อออกไปอาจจะทำให้น้ำหรือสิ่งสกปรกไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้านของท่านได้นะครับ